สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 11 ตุลาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยไทย พลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับช่อง JKN 18 นะครับถ่ายทอดสดตอน 6 โมงนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของลุงอนันต์วอเวียงศักดิ์นะครับเจอกับพยัคฆ์ชนชนอาร์ตมวยไทยนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด 112 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์ชนนะครับพยัคฆ์ชนชนอาร์ตมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ สั่งปราบทอไกรเนตรนะครับวันนี้เจอกับยอดพยัคฆ์เหลี่ยมธนวัฒน์นะครับสั่งปราบเจอกับยอดพยัคฆ์คู่นี้ชกกันพิกัด 110 ปอนด์นะครับเจ้าสั่งปราบเนี่ยมา 110.1 ลดไป 0.1 ขณะที่ยอดพยัคฆ์เนี่ยมา 110.9 ลดไป 0.9 ลดไป 0.9 นะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าสั่งปราบนะครับสั่งปราบทอไกรเนตรนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับเป็นการเจอกันของวูคองพักยก 2-4 นะครับเจอกับแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์นะครับวูคองเจอกับแสนรักนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด 131 นะครับ131 ปอนด์คู่นี้ชอบไปที่วูคองนะครับวูคองก็ชอบลูกแข็งแรงเข่าในนะครับวูคองพักยก 2-4 นะครับคู่นี้ชอบวูคองนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับเจอกับวิทยายุทธวินอุบลนะครับคู่นี้ชกกัน134นะครับน้ำพองน้อยก็มวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานสอสมหมายนะครับก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยนะครับขณะที่วิทยายุทธเนี่ยเมื่อเช้ามา 133.4 นะครับก็ขาดไป 0.6 นะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าน้ำพองน้อยนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับชอบความใหญ่ความยาวแล้วก็บรรยากาศสีเสื้อหน้าเสือด้วยนะครับก็เลยชอบไปที่น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับแพตตี้สอพงษ์อมรนะครับเจอกับคงเบ้งสอทองภูบาลนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด120นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแพตตี้นะครับ แพตตี้สอพงษ์อมรนะครับแล้วก็คู่ที่3ครับเจ้าพลังทรัพย์นะครับพลังทรัพย์หรือว่าเจ้าดอนกล่ำเล็กนะครับลานาโฮมสเตย์เจอกับยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลสอพงษ์อมรนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด109นะครับ109 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพลังทรัพย์นะครับพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์นะครับหรือว่าเจ้าดอนกล่ำเล็กเดิมนะครับแล้วก็คู่ที่3ช่วงที่2นะครับกิติศักดิ์ เจอกับเจ้าขุนเดชนะครับขุนเดชต่อแย้มสวนคู่นี้ชกกันพิกัด118นะครับ118 ปอนด์คู่นี้ชอบไปที่เจ้าขุนเดชนะครับขุนเดชแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าเบิร์ดเดย์ TBM ยิมนะครับวันนี้เจอกับฟ้าจรัส สอเดชพันธ์นะครับก็เบิร์ดเดย์ก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเสียตั้ม TBM ยิมนะครับขณะที่ฟ้าจรัสก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสารวัตรเชษนะครับสอเดชพันธ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเบิร์ดเดย์นะครับเบิร์ดเดย์ TBM ยิมนะครับมวยชอบของผมวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับช่วงแรกนะครับชอบบูคองนะครับบูคองเจอกับเจ้าแสนรักนะครับชอบบูคอง และก็ตัวที่2นะครับก็คือน้ำพองน้อยนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายน้ำพองน้อยเจอกับวิทยายุทธนะครับช่วงแรกครับบูคองและก็น้ำพองน้อยนะครับส่วนช่วงที่2นะครับชอบไปที่เจ้าเบิร์ดเดย์นะครับเบิร์ดเดย์ TBM ยิมนะครับในการเจอกับเจ้า ฟ้าจรัสนะครับนี่คือมวยชอบทั้งหมดของผมวันนี้นะครับ3ตัวหลักๆนะครับ3ตัวที่ชอบนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามเพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ